สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ตั้งแต่ผ่านการสร้างรายได้ของ YouTube ผมผ่านการสร้างรายได้อยู่ของ YouTube ด้วยคลิปสั้นครับพี่น้องครับ คลิปสั้น คลิปสั้นเขาเรียกช็อต คลิปสั้นอ่ะ ครับ สิบห้าวิบ่เกินหกสิบวิครับ ผมอัดอยู่ประมาณ สองอาทิตย์บ่ครับ <laughs> ผ่านเลยครับพี่น้องครับเฮ็ด YouTube มาเป็นห้าปีแล้วเด้พี่น้อง ผมเฮ็ดตั้งแต่ ผมเป็นกุ๊กอยู่โรงแรมอินเตอร์คอนครับอินเตอร์คอนติเนนตัล เคอร์ฟวยครับ สร้างคลิปคลิปแรกนะครับ จาก การผัดกับข้าวแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเรามีนิสัยแบบเป็นคนตลกตะแลงนะครับเฮ็ดงานบ่เคยเครียดครับ ครับเด็กน้อยก็เลยมัก เวลาผม ผัดแนวกินน่ะเด็กน้อยก็สิมายืนถ่ายยืนถ่ายยืนถ่ายครับ ถ่ายเล่นลง TikTok เขาครับ คนจีนคนจีนเขาเรียกเต่ายิน เต่ายิน TikTok เขามักเล่น TikTok ครับ เบิ่งในเบิดมือเล่นในเบิดมือครับเด็กน้อยคนจีน <laughs> ครับมาถ่ายผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ เขาก็มักเบิ่ง YouTube เนาะ ผมก็มักเบิ่ง YouTube ซึ่งตอนนั้นอยู่เมืองจีนนี่ก็คือที่ว่าดู YouTube ในเบิ่งยากครับเพราะว่าจีนเขาบอกจีนเขาบอกตัวไป มีอยู่อย่างเดียวครับอยู่เมืองจีนได้เบิ่งได้ คิว คิว ครับโปรแกรม คิว คิว กับไอ้ อ่าโปรแกรมไอ้ WeChat นะครับ สิเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook อย่างพวกนี้ก็คือ เขา ปิดกันครับปิดกันเป็น gateway เป็น one way ครับก็คือ ส่งได้เอ่อ ฮับบ่ฮับ ฮับบ่ได้ส่งบ่ได้ ครับฮับบ่ได้ส่งบ่ได้ก็คือเบิ่งอยู่ทางเดียวก็คือเบิ่งอยู่ในประเทศเขา คือเขมรนี่นะครับ เขมร ปิดกั้นหูตาประชาชน ครับประมาณนั้น ก็ ต้องใช้ วี พี เอ็น ครับต้องซื้อ วี พี เอ็น ต้องซื้อ วี พี เอ็น ใส่จังสิเล่นได้ครับ Facebook ก็จะสิได้ ไลน์ Instagram เอ่ย YouTube YouTube ของพวกพวกนี้จังสิเบิ่งได้ครับ ประมาณนั้นครับก็เลยต้องซื้อ วี พี เอ็น ไปรายปี ครับปีละหนึ่งร้อยห้าสิบหยวนครับอยู่ที่ตัวประมาณประมาณนี้แหละของฟรีก็มีครับพี่น้องอยู่ในแอปโทรศัพท์โดยเฉพาะ iPhone ก็โหลดลงมาโหลดลงมาใส่แต่ว่ามันก็บ่เสถียรครับ โอ้ เปิดเวลานอนแล้วที่หาตื่นเฮ็ดงานอะไรนี่นี่ ครับพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับพี่น้อง อ่าที่ได้กลับมาเฮ็ดคลิปยาวอีกครับหลังจากห่างเงินห่างเงินไปนานเพราะบ่ค่อยมีคนเบิ่งครับบ่ค่อยมีคนเบิ่งก็เลยมาเฮ็ด คลิปสั้นๆครับโอ้มีคนเบิ่งหลายขนาดจะว่าผ่านแล้วได้นี่เฮ็ดมาห้าปีพี่น้องครับฮักก็ผ่านเลยครับพี่น้องเอ้ยนะประมาณนะครับก็เลยว่า อิหยังนี่เดี๋ยวแป๊บนึง เอาทำไม เอามือแตะดูสิเอาคือคือเขายังบันทึกอยู่ แต่โอ้แล้วมันมันสิปิดครับ มันสิปิดระบบ มันสิปิด หน้าจอมันปิดไปเลย มันสิขึ้นแต่ตัวเลขว่า เวลาของ เวเวลาที่เราถ่ายเนี่ย เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว ถ่ายไปแล้วกี่นาทีครับ มันสิขึ้น แต่ว่าหน้าจอมันสิเหมือนเป็นการเซฟแบตบ่หรือจังได ครับ ของผมใส่ตอนนี้เป็นเป็นเซี่ยวมี่ อ่าเซี่ยวมี่สิบห้า ที Pro ถือว่าล่าสุดแล้วล่ะ ล่าสุดแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับ กล้องนี่คือสุดยอดเลยครับ กล้องขั้นเทพเลยครับสำหรับ iPhone สิบเจ็ด นี่จะเป็นไผเป็นไผครับ ในราคาที่เอ่อ ซื้อ iPhone เครื่องหนึ่งอ่ะสิบเจ็ด เครื่องหนึ่งอ่ะซื้อตัวนี้ได้หลายเครื่องครับประมาณนะครับ <laughs> นะพี่น้องเนาะครับก็มาเล่าต่อกันครับ เป็นกุ๊กอยู่โรงแรมอันฮิวีโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลอันฮุยเหอเฟยเมืองจีนครับพี่น้องครับ เป็นพ่อครัวหัวเถิกครับ อยู่ผู้เดียวครับคนไทยอยู่ผู้เดียวครับ ที่เหลือก็เป็นคนจีนเบิดจังไหนคนจีนเบิดผมมีอาชีพเป็นพ่อครัวตัวครับ พี่น้อง เพื่อนๆผมมีอาชีพเป็นพ่อครัว เฮ็ดอาหารมาตั้งแต่จบมสามเลยครับ ประวัติผมอะ เฮียนจบมสามเนาะบ่มีเงินเฮียนเนาะ อาจารย์ใหญ่ไปขออีเมลอยู่เฮือนครับ บอกเสียดาย ผมเฮียนเก่งว่าซั่นครับ ผมเฮียนเก่งเพิ่นจะไป ไปส่งเสียเพราะว่าบ้านผมทุกข์ ครับ แต่ว่าผมก็บ่ไป นำอาจารย์ครับ ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเนาะมวยไผได้แนะนำอีหยังจักอย่างคิดเองเออเองเบิดก็เลยบ่ฮู้ โอ้ยให้มันคู่มื้อนี่บ่ผมก็สิไป อ่า ดันโดนเอาอยู่จักหน่อยอยู่ครับก็น่าสิได้ดีแล้วล่ะเพื่อนฝูงก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นท่านหลายท่านล่ะผอ.ก็มีครับ ดูความที่ว่าบ่ได้มีเงินเฮียนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยออกจากบ้านครับ ไปอยู่ลำปาง ครับก่อนสิเข้าสายกุกนี่ครับอายุสิบห้าย่างสิบหกเนาะจบมสามครับ เป็นมาฮอดคู่มื้อนี่ครับพี่พี่น้อง เฮ็ดงานจนเฒ่าแล้วครับ เรื่องอาหารนี่ถามผมเลย ผม ว่าผมผู้หนึ่งครับ <laughs> เห็นมาหลายเห็นมันเห็นมาหลายบ่ฮู้นะว่าเจ้าของเก่งบ่เก่งแต่ว่ามันเห็นมาหลาย มันไปมาหลาย มันหูมาหลาย มันเห็นมาหลายครับ ถามผมว่าผมเห็นอาหารแซ่บบ่ผมก็บ่กล้าตอบ ถามผมว่าผมเก่งบ่ผมก็บ่กล้าตอบ เพราะว่าอย่างฮู้เพราะว่าอาหารมันหลากหลาย อาหารมันหลากหลาย อาหารบ่ได้ย่ำอยู่หม่องก็ย่ำอยู่หม่องเก่าครับเพื่อนๆ อาหารไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมครับ มัน เปลี่ยนแปลงสถานะไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลง จากวัฒนธรรม ที่เขาเขาเจ้านำมาไปเรื่อยๆครับ ก็คือมันบ่นิ่งบ่อยู่กับที่อ่ะบ่มีสูตรตายตัวครับ บ่มีสูตรตายตัว ขนาดผัดกะเพราเนาะสิบคนผัดออกมายังบ่คือกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์อาหารเนี่ยไม่มีวันเรียนจบบ่มีคำว่าเรียนจบครับ โดยเฉพาะอาหารไทยเฮาครับคือสุดยอดครับเพื่อนๆ นั่นแหละ ก็เป็นพ่อครัวว่าต่อไปครับ ก็อยากสิว่า ใส่ความหูอยู่หม่องนี้เอามาซื้อให้กับเพื่อนๆคลิปต่อไปนี้ผมอาจสิมา มาโม้เรื่องอาหารครับ มาโม้เรื่องอ่าชีวิตในการอยู่ในห้องครัว ครับไปหม่องนั่นเป็นจังไดแน่ไปหม่องนี้เป็นจังไดแน่ ครับบ่ว่าสิเป็นอ่าวิถีการใช้ชีวิตนะครับของ การเป็นอาชีพพ่อครัวเนี่ยกุ๊กเนี่ยเชฟเนี่ย ครับว่ามันเป็นจังได นอกที่ทำงานในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน ครับเจ้านาย อาหารของแต่ละชาติที่กินรสชาติถูกปากเขาชอบรสไหนอะไรยังไงคนจีนกินยังไง ครับกินเหนือกินใต้กินกลางฝรั่งกินยังไงคนไทยกินยังไงคนเหนือกินยังไงคนอีสานกินยังไงครับคนใต้กินยังไงประมาณนี้ครับโอ้บอกมานี่บ่เบิดครับพี่น้องครับ ม่วนซื่นหัวแซวเลย ครับครับจะได้ก็ ฝาก ติดตามกันเด้อครับ สิได้มาโม่นะครับโม่ต่อไปนี้ก็คือสิต้องทำคลิปยาว แปดนาทีครับขึ้นไปจนถึงสิบนาทีครับพี่น้องครับเพื่อที่จะวิดีโอเราจะไม่ได้มีวิดีโอมาคั่นกลาง ครับถ้าทำถ้าทำวิดีโอสั้นเนี่ย โฆษณามันบ่ได้เข้ามาคั่นกลางครับบ่คือวิดีโอยาว การสั่งรายได้เนี่ย เหรียญเนี่ยที่เขาสิให้เฮามาเนี่ย ในการสั่ง YouTube สั่งรายได้เนี่ย ก็คือ มันแทบสิบ่มีเลย ครับได้ไม่กี่เซนครับบ่ต้องว่าดอลลาร์หรอก ได้บ่กี่เซนครับ เป็นหมื่นคลิป นะครับเป็นหมื่นวิวเถอะไปมันเมื่อกี้เป็นหมื่นวิวประมาณนั้นครับ ก็สิต้องใส่คลิปยาวแล้วล่ะพี่น้องต่อไปนี้ก็ อ่ามาเบิ่งกันเด้อครับสิอาบน้ำครับพี่น้องครับยังทันได้อาบอยู่นี่แต่เลิกงานมาตั้งแต่ห้าโมงแลงหกโมงละ ครับมากินข้าวมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ก็แก๊กๆสั่งของจากอินเทอร์เน็ตมาครับอุปกรณ์อย่างต่างๆครับ ครับลูกชายหลาก็สิมาอยู่นำ ครับพี่น้องครับมื้อเช้าก็ตื่นไปเฮ็ดงานคือเก่า ตื่นแต่ตีสี่ตีสี่ตีสี่กว่าเข้างานตีห้าครึ่งครับพี่น้องจนฮอดพุ่นละสามโมงสี่โมง ครับเป็นพ่อครัวครับเฮ็ดอาหารส่งโรงงานตัวอยู่หม้องนี้ผมอยู่อ่าคลองสวนตำบลคลองสวนอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นจากอ่า อ่าสนามบินสุวรรณภูมิยิงยาวไปที่แปดริ้วเข้าฉะเชิงเทราเส้นนี้เส้น บางบ่อฉะเชิงเทราครับ ผมอยู่หม้องนี้แหละซึ่งโรงงานเพียบเลยตรงนี้ที่ผมอยู่นี่เป็นอ่านิคมอุตสาหกรรม เอเชีย Industrial Estate ครับแถวๆสุวรรณภูมิครับพี่น้องครับ มีแต่โรงงานขึ้นเต็ม เห็นอาหารครับ ส่งโรงงานอยู่กับเฒ่าแก่ คนไต้หวันครับ ก็เพิ่นก็อยากได้คนเว้าภาษาจีนเนาะพอเฮากลับไปอยู่จีนตั้งแต่ปีสองพันสิบผมไปอยู่จีนปีสองพันสิบเนาะปีสองพันสิบเดือนแปด ครับตอนนั้นผมอายุสามสิบแปดอยากสามสิบเก้า ครับเฮ็ดงานในครัวมาก็เป็นสามปีจากจังหวัดเชียงใหม่ไป ครับไปได้มีครอบครัวอยู่เชียงใหม่ครับ อ่าก็สิได้มาบอกให้ฟังในโอกาสต่อไปครับว่าชีวิตวิถีชีวิตผมเป็นแนวไหนครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ผมสิมาโม้จังซี่ละคู่มือมือละหลายๆคลิปแล้วผมสิเอาลงมื้อนี้ขอตัวอาบน้ำก่อนพี่น้องครับขอบคุณหลายๆแล้วก็อย่าลืมเด้อกดติดตามไว้ครับเรื่องราวชีวิตมีเยอะเยอะมาก หลายเรื่องหลายเล่าครับมักเว้าครับ เว้ากับผู้อื่นเขาจะบ่ค่อยฟังเขาจะรำคาญ ครับผมก็สิมาบอกในโลก YouTube นี่แหละครับพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆฝากเนื้อฝากตัวเด้อ ครับผมขออนุญาตอาบน้ำก่อนครับผมครับผม